ธิ จิตเรานิ่งไหมลองพิจารณาดูซิเรานับตัวเลขไปเนี่ยจิตเราอยู่ตรงกลางระหว่างคิ้วไหมจิตเราวิ่งไปข้างนอกไหม จิตเราไปคิดเรื่องอะไรไหม เราพิจารณาดูซิ ว่าภาวะ ของเราเนี่ยมันนิ่งไหม ความกังวลมีไหม การที่นั่งสมาธิเนี่ย นั่งเพื่ออะไร นั่งเพื่อปลดเปลื้องทุกข์ปลดเปลื้องวิบากกรรมวิบากกรรมตรงนี้คืออะไรรู้ไหมบางคนมีกรรม กรรมเก่ามาไม่ว่าจะเรื่องอะไรทำให้เราเจ็บป่วยทำให้เรามีภาวะเรียกว่าการงานอุปสรรคการเงินมีปัญหาความรัก ไม่ดี นะบางคนป่วยไม่ว่าป่วยกายหรือป่วยจิตอย่างเงี้ยมันก็เป็นโรคกรรมหมดเลยลูกเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะเคลียร์แล้วก็ให้โรคกรรมวิบากกรรมตรงนี้หายได้ก็คือการนั่งสมาธิ บางทีเจ้ากรรมนายเวรน่ะมาขัดขวางให้เราแบบว่าเป็นโรค โรคนู่นโรคนี้มีอาการเจ็บป่วยไม่หายเราก็ต้องนั่งสมาธิให้เยอะขึ้นเพื่อแผ่บุญอุทิศบุญให้เขา และ เงินทองติดขัดมีหนี้มีสิน มีกินไม่พอใช้อย่างเงี้ย มีกินแต่ว่าไม่ค่อยพอพอกินพอใช้เท่าไหร่ เพราะว่าอุปสรรคอะไร วิบากกรรมอะไรทำให้เราเป็นแบบนี้การนั่งสมาธิช่วยทำให้เราคลายทุกข์ได้และช่วยปลดเปลื้องทุกข์ ปลดเปลื้องวิบากกรรมที่เรามีได้ไม่ว่าจะเป็นการที่เคยทำแท้งแท้งโดยเจตนาก็ไม่ก็ดีไม่เจตนาก็ดี ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเคยฆ่าสัตว์ไปตกปลาบ้างไปฆ่า ฆ่าหนูฆ่าอึ่งอ่างอะไรเงี้ยที่เราเป็นเอาไปเป็นอาหารน่ะ ยิงนกตกปลาอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้เจตนาไงบาปไปโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว ว่าอะไรดีอะไรชั่วตอนนั้นเราอาจจะมีภาวะที่ว่ายังไม่ไม่เติบโตพอในช่วงวัยวัยเด็กวัยเยาว์ เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ในขณะนี้เรารู้แล้วไงในวิบากกรรมที่เราทำไปเราสำนึกผิดเราคิดได้ขณะที่นั่งสมาธิไปอ่ะ แล้วเรารู้ได้ว่าเออเราเคยสร้างบาปอะไรไว้นะเราเคยยิงนกตกปลา หรือว่า ตีหมา ฆ่าวัวหรือว่าทำอะไรที่แบบฆ่าสัตว์เงี้ย แล้วเราระลึกได้ว่าเราเคยทำไม่ดีแบบนั้นน่ะมันเป็นสิ่งไม่ดีที่เรารู้ในปัจจุบันก็คือเราอยู่ในศีลห้าแล้วในศีลห้าข้อเนี่ย ที่เราต้องปฏิบัติเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราศาสนาพุทธนะข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ เราเคยฆ่าสัตว์ไหมเราพิจารณาดูซิ เคยฆ่าสัตว์ไหมเช่นอ่ะเราบอกว่าเคยตบยุงเคยฆ่ามดเคยอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือมันก็อยู่ที่ว่า เราดูพิจารณาว่าถ้าเราเลี่ยงได้เราก็ควรจะเลี่ยง แต่สัตว์ในที่เนี้ยเช่นสัตว์ใหญ่เงี้ยหมาเนี่ย เราเคยตีไหมแมวเนี่ยเราเคยตีไหม ตีแมวตีหมา ทำร้ายเขาเขาก็เจ็บช้ำน้ำใจนะแต่ถ้าเกิดหมาเนี่ย ถ้าเราหรือว่างูอ่ะแม้แต่บางทีเรากลัวเขาเนี่ยเราก็ต้องตีให้ตาย แต่บางทีเขาไม่ได้เจตนาจะมาฆ่าเรามากัดเรานะแต่เราต้องตีเขาก่อนไง แต่งูเนี่ยถ้าเกิดเราฆ่าปุ๊บนะอาฆาตพยาบาทแรงเลยนะ ปลาก็เหมือนกันที่เราไปทุบหัวหรือว่าไปตกปลามาแล้วเอามากินเนี่ยเราเอามาประทังชีวิตเราก็จริงอ่ะ แต่เขามีจิตใจนะนั่นอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เราอะรับวิบากกรรม ย้อนคืนในการที่เรียกว่าบางคนอะ ตีสุนัข ฆ่าสุนัขตีจนตายอะ เหมือนกับเป็นโรคจิตอะ ไม่ชอบเสียงหมาเห่าก็ตีมันตีตีตีจนตายแล้วพอสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตตัวเองอ่ะก็ต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยเหมือนโดนหมาตีอย่างนั้นอ่ะมันกรรมมันย้อนคืนอ่ะแต่มันอาจจะไม่ทันทีทันใดอะลูก มันจะย้อนคืนอีกสิบปียี่สิบปีหรือว่าจนวันใกล้ใกล้วันที่เราจะตายอ่ะเราจะรู้เลยอ่ะ และหลายคนที่มาปรึกษาพระมารดาปรึกษา เรื่องกรรมเนี่ย อาจารย์แม่ได้เห็น ว่าบางคนน่ะมีกรรมเรื่องการตีสุนัขเลยล่ะ แล้วก็เขามาถามเรื่องแม่เขาอย่างเงี้ยว่าแม่เขาเป็นอะไร ป่วยอยู่อย่างเงี้ยไม่หาย แล้วอาจารย์แม่ก็ขอบารมีพระมารดาก็เห็น เห็นว่าเคยตีสุนัข เคยแบบทำร้าย แล้วก็เป็นอัมพาตอย่างเงี้ยแล้วสุนัขมันก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่าให้ทรมาน แล้วพอเขาไปถามแม่เขาเขาแม่เขาก็บอกว่าใช่ เคยตี เคยตีสุนัขตอนตอนช่วงสาวๆช่วงอะไรเงี้ย และบางคน เคยไปตกปลา เบ็ดที่เกี่ยวอ่ะตกปลาเบ็ดเกี่ยวตกปลาอย่างเงี้ย แล้วทำให้รู้สึกว่าพอพอเราช่วงเวลาอายุหนึ่งอ่ะตกปลาสมัยเด็กๆอ่ะ สมัยตอนประถมอย่างเงี้ย ไม่ถึงสิบขวบสิบขวบสิบสองขวบอ่ะแต่ผลเหมือนมาออกตอนอายุสามสิบกว่า กี่ปีล่ะ แล้วก็มีอาการป่วยแล้วก็เหมือนมีอะไรตรงกระพุ้งแก้มอย่างเงี้ยที่แบบว่า เหมือนอะไรติดอยู่อย่างเงี้ย รักษาก็ไม่หาย มันเป็นกรรมที่เรียกว่าเคยไปทำเคยไปเกี่ยวเบ็ดเกี่ยวเบ็ดอย่างเงี้ยนะ ก็เลย ต้องใช้วิธีการในการภาวนาสมาธิ เพื่อจะแผ่ไปให้ก็ดีขึ้น เหมือนกับการที่เราเป็นโรคจิต เหมือนเหมือนคนอื่นมองว่าเราเป็นโรคจิตจิตเวช ประสาทไม่ค่อยดีความจำไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่าเราอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีไว้มันก็เกิดทำให้เรา มีภาวะ กรรมในทางเรื่องจิตเรื่องเจ็บป่วย เรื่องภาวะกรรมแทรกตรงเนี้ยเราต้องมาพิจารณานะอ่ะไม่ฆ่าสัตว์แล้วไม่ลักทรัพย์ในศีลห้าเนี่ย ไม่อยากได้ดักมีของใครไม่หยิบเอามาเป็นของของตน แม้แต่เจอเงินข้างถนน เจอทองข้างทาง หลายๆคนเจอแล้วก็เอาไปขึ้นไปแจ้งความไปให้โรงพักให้ตำรวจหรือว่าโพสต์ทางโซเชียลว่าของใคร เจออยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้อย่างเงี้ย เราก็ต้องหาของหาเจ้าของเขาให้เจอก่อน หรือว่ายังไงจนแบบที่สุดแล้วเราก็ต้องไปสถานีตำรวจอย่างเงี้ยมันก็เป็นความบริสุทธิ์ใจที่เราจะให้กับ การทำความดีอ่ะในชาติเนี้ย เรานึกถึงใจเขาใจเราถ้าเกิดของเขาหายเราเจอกระเป๋าเงินอ่ะ แล้วเราเจอปุ๊บ เราคิดว่าเป็นโชคของเราแล้ว เราไม่คืนเท่ากับเราโลภแล้วเราก็เท่ากับเราขโมยนะทุกวันนี้มีกล้องวงจรปิดทั่วเมืองแล้วนะ ถ้าเกิดเขาหายตรงไหนแล้วเราไปเอาของเขามา ก็เป็นเรียกว่าเป็นความผิดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วการการลักทรัพย์เนี่ย ก็มีโทษจำคุกด้วยนะลูกแล้วก็ผิดศีลด้วยนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ข้อสามคือไม่ผิดกาเม ไม่ผิดกาเมในที่นี้ก็คือว่าทั้งกายและใจนะนอกกายนอกใจ คือการที่เรามีสามีภรรยามีครอบครัวแล้วแล้วเราไปยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นไม่ว่าจะเราเป็นโสดแต่เขามีคู่ก็ไม่ได้หรือว่าเขาเป็นโสดเรามีคู่ก็ไม่ได้ก็ถือว่าผิดศีลข้อสามมันไม่ได้นะอันนี้ต้องพิจารณาตัวเองด้วยแล้วก็ข้อสี่ ไม่พูดจาโกหกเพ้อเจ้อไม่หลอกลวงใครเนี่ยเราพิจารณาดูสิว่าเราพูดจาโกหกไหม หลอกลวงไหมล่อหลอกไหมว่า ล่อหลอกแบบว่าเออ ทำแบบนี้สิจะดีหรือว่า ให้ ให้ลงทุนในสิ่งที่แบบว่าเพื่อให้ให้เขามาอยากทำธุรกิจกับเราหรือว่าลงทุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขา สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า โดนหลอกอะไรหลายๆคนโดนหลอกให้ลงทุนแล้วก็ พูดจาชวนเชื่อ ขายสินค้าที่ไม่มีคุณ ไม่มีแบบว่าคุณค่าอะไรไม่ไม่มีราคาอะไรแต่ว่า พูดให้จนเชื่อว่าแพงมากเงี้ยเราก็ผิดนะ พิจารณาด้วยนะว่าเราพูดจาโกหกหรือว่าเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อก็พูดไปเรื่อยพูดไป โดยที่ไม่มีสติอย่างเงี้ยก็เพ้อเจ้อเหมือนกันนะ แล้วก็ห้าไม่ดื่มสุราหรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เราต้องอยู่ในศีลห้าตรงเนี้ยการดื่มสุรา เราดื่มจนให้มันกลืนกินเราไหมดื่มจนขาดสติและทำอะไรก็ แบบว่า ขาดสติไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราผิดศีลตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม เช่นถ้าเราเมาเหล้าเราอาจจะขับรถไปชนคนตายหรือว่า เมาเหล้าแล้วเราขาดสติ ถือปืนอยู่ปืนลั่นไปยิงใครตายอย่างเงี้ยก็ขาดสติ หรือว่า เมาเหล้าอยู่ ไปลักขโมยของใครโดยที่เราไม่รู้ตัวไปหยิบมาเป็นของเราไปเดินห้าง แล้วไปหยิบ หยิบมาออกมาเงี้ยก็ถือว่าขโมยแล้วนะเราก็สามารถโดนดำเนินคดีได้ เพราะว่าเมาไงไม่รู้ตัว แล้วก็เมาแล้วก็อาจจะไป เป็นชู้ไปไปมีเพศสัมพันธ์กับใครโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็ผิดศีลข้อสามอีก แล้วก็เมาแล้วก็พูดจาไปเรื่อยเปื่อยเพ้อเจ้อ ก็ผิดศีลทุกข้อเลยเพราะฉะนั้นแล้วการเมาเหล้าเนี่ย ดื่มสุราแล้วเมาอ่ะ มันจะทำลายทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นทำไมถึงแบบว่า พระพุทธเจ้าท่านทรง เหมือนดำริไว้ว่าเราควรอยู่ในศีลห้าให้ได้เมื่อเราอยู่ในศีลห้า เราก็มีภาวะที่ดีเราก็จะเจอคนที่มีศีลห้าชีวิตเราก็จะมีความสุข นะเพราะฉะนั้นแล้ว นำไปปฏิบัตินะแล้วก็ขอให้ตั้งจิตว่าในขณะนี้เราถือศีลห้าปฏิบัติอยู่ในศีลห้าถวายบูชาบารมีพระพุทธองค์บารมีพระมารดาพระบิดาทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่แห่งนี้และเทพเทวดาเทวาเทวีที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราให้ได้รับพลังบุญบารมีนี้ด้วย แล้วก็เสริมส่งให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น บุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความสำเร็จมีความเจริญในทุกๆด้านนะ สาธุ